ทางด้านของอัปเกรดกระดูกวิญญาณสาย สาม แบบใหม่ อัพขั้น เจ็ดแสนห้าหมื่น ปี พร้อมที่อัพสายค้อนอันใหม่ฟุ้งฟิ้ง damage เฟียวฟ้าว แถมการกลับมาของกระดูกแขนเทพซิลหลัวครั้งก่อนหน้านี้ ใครที่พลาดไป ยังไงมีอะไรกันบ้างเดี๋ยววันนี้ไปดูกันครับ เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องจารแจ็คWineNight Gamer วันนี้เราก็อยู่กับ สัปยุทธ์วิญญาจารย์นะครับเซิร์ฟเวอร์จีนกับตัวกิจกรรมผลึกนะครับกิจกรรมนี้เนี่ยรอบนี้มาในธีมของรางวัลที่ เฟี้ยวฟ้าวกว่าเดิมนะครับก็คือจะมีแขนเทพซิวหลัวนะครับชิ้นนี้ มันเป็นชิ้นเก่านะครับที่จารได้มาแล้วเหมือนกันนะแต่รอบนี้เนี่ยจะมาใน ธีมของตัวกระดูกฟิวชั่นนะครับก็ถือว่าเป็นชิ้นที่ทำให้ซิวหลัวกลับมาหรือเปล่าอันนี้น่าแปลกใจนะซึ่งมันเป็นชิ้นที่จะมาให้เราได้เห็น ถึงแม้มันเป็นเหมือนน่าจะคล้ายๆ rerun นะ ในตอนนี้ไม่รู้ว่ายังจะจำเป็นขนาดนั้นไหมนะครับชิ้นนี้ก็คือ เสริม damage สุดท้ายตัวเอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถาวรนะครับแล้วก็แต่ละครั้งที่โจมตีเนี่ยสูงสุดได้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งเล่นเนี่ยจะกระตุ้นได้หนึ่งครั้งต่อศัตรูแต่ละตัวนะครับ damage สุดท้ายของเสียวอู่ถังซานเนี่ยแรงเพิ่ม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ จากการฆ่าศัตรูคงอยู่หนึ่งรอบแล้วก็จะเป็นการใช้งานเมื่อถังซานโจมตีเสียวอู่จะโจมตีด้วยเป็นชิ้นที่เอาไว้เล่นใน พี วี พี เสียวอู่คู่ถังซานนะครับแต่ณเวลานี้เนี่ยโอ้โห คิดว่า อีคู่หูอีฮี่ห่าวกับถังไอตัวแมงป่องน้ำแข็งอ่ะ น่าจะเอาไปกินเกือบเยอะมากๆแล้วนะครับแต่ใน พี วี พี จันว่าถังซานเสียวอู่ก็ยังดูเก่งอยู่ดีนะในชิ้นนี้นะครับ การันตีรอบนี้เนี่ยก็ ถือว่าหนักหนักหนาในระดับหนึ่งนะครับอ่ะอันนี้จันเปิดสักเล่นๆสัก พันเจ็ดร้อย ก็กันนะครับ เปิดเล่นๆนะครับแล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นตัวตราประทับนะครับก็จะเป็นสำหรับ ทำกระดูกวิญญาณที่อยู่ตรงกลางครับเซตตรงกลางที่เป็นแต่แขนงมาจากตัวแก่นกลางนั่นเองเนาะก็ก็เป็นที่ กระดูกวิญญาณภายนอกนะครับแต่ว่าเซิร์ฟนอกจานไม่ค่อยได้ทำเลยไม่ค่อยมีให้เห็นนะครับเนี่ยไอ้พวกแก่นกลางพวกนี้นะครับเนี่ยคลิปย่อยเนี่ยปะจะมีสีรุ้งขึ้นนะครับก็คือชิ้นนี้ละสำหรับใช้ในการหานะครับแล้วมา step ก็จะมีหลักๆแล้วก็ประมาณนี้เลยมีที่เป็นลูกแก้วอัพให้ด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นตัวนี้ กระดูกวิญญาณเซตสามนะครับ สีรุ้งระดับ เจ็ดแสนห้าหมื่น ปี ยังไม่ถึงสีรุ้งดิ เป็นสีแดงนะครับ ปกติแล้วมันมีแค่ถึงระดับแบบสีแดงปกติ อันนี้จะเป็นอัปเกรดอัพขั้นขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นความสามารถสีรุ้งขึ้นมาด้านบนนั่นแหละ สำหรับตัวชิ้นนี้นะครับ หากกระดูกวิญญาณที่ติดอยู่เนี่ยถูกเชื่อมโยงเทพสิทธิ์เนี่ยเส้นระดับเนี่ยเพิ่มดาวความสามารถความแรงเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โห โคตรดี ที่เหลือก็ของรางวัลจิปาถะทั่วไปเลยนะครับ การันตี ยี่สิบ ครั้งสำหรับตัวชิ้นนี้ อ่ะ จันชอบ จัน จันว่าจันชอบทุบกิจเนี่ย มันได้ตัวครับ <laughs> ประเด็นคือมันได้ตัวดี อุ้ยไส้กรอกสามร้อย สีแดง โอ้ย ไม่สีแดงให้เราเลย อะไรเนี่ย โอ้โห เฮ้ย จริงๆกิจเน็ต ถ้าสุ่มแบบขำๆไม่เยอะนี่ ถือว่าดีอยู่นะ แต่เหมือนจะไม่ค่อย ไม่ค่อยขำละ ของรางวัลออกแต่ล่างๆเนี่ย ไม่ค่อยขำละ อุ้ย แดงมาแล้วครับ แดงแรกเป็น โอ้ ได้เป็นลูกแก้วครับ ก็คือลูกแก้วเนี้ยสะสมเห็นไหม ครบสามลูกกับอันนี้ลูกหนึ่งก็ได้เป็นอันนี้เลยนะครับ หรือหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ไอ้คำที่เขาบอกอ่ะ มันจะเป็นคำว่าหรือหรือคำว่าแหละ หินยี่สิบห้าก้อน เหมือนใกล้หมดโควต้าเราแล้วนะ เปิดเล่นเล่นขำๆครับ โอ้ ไม่พอด้วยนะครับ ขาดอันหนึ่ง แต่ว่าถ้าซื้ออันนึงมัน มันไอ้นี่เลยอ่ะ มันเป็นสิบอันอ่ะ อืม ไม่ค่อยคุ้มครับ ไม่เป็นไร เราแค่มาสุ่มขำๆ แต่ว่าปกติแล้วเนี่ยเราจะได้ของบนๆนะ รอบนี้นี่กวาดของด้านล่างเกลี้ยงเลยนะครับ ไม่สุ่มครั้งที่ตัวห้าใบนี่หว่า อ้าว สักหน่อยละกัน โอเค ตัวห้าใบครับ ถามว่าคุ้มไหม เหมือนจะไม่ ปึ๊บ โอ้ อันนี้เป็นสิบเลยครับ แหมเขาทำสเต็ปฉลาดนะ เห็นไหม เขาทำแพ็คซื้อกับการสุ่มเนี่ย ให้เราต้องซื้อแพ็คขึ้นเรื่อยๆครับ โอเคพอละ แต่โห ของรางวัลเราเนี่ย ด้านบนไม่ค่อยออกเลย ถ้าได้ไอ้พวกนี้มาน่าจะดูดีอยู่ เพราะว่า ถ้าจะไม่ผิดเหมือนคุณอ้นเขาได้อันนี้มา สองสาม อันเลยนะ ดวงดีมากแหละ ประมาณ สามพัน กว่าเพชรอะ สามพันห้าร้อย อันนี้เราก็ใช้ประมาณหนึ่ง แต่ก็ ไม่ค่อยเห็นแววเลย พอดีกว่า ก็ประมาณนี้สำหรับตู้ผลึกอันใหม่นะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับทูปผนึกอันใหม่นะครับ อันนี้เนี่ยก็มีของรางวัลที่เป็นตัวเทพซิหลัวกลับมาเหมือนกัน ไม่แน่ใจว่าจะดึง meta ได้มากน้อยแค่ไหน รวมถึงมาเป็นทางด้านตัวอัพแก่นอันใหม่ที่เพิ่งมาแบบแกะกล่องเลยนะครับ เสริมการเล่นแบบดาวให้เราเป็นอย่างดี ยิ่งเราทำตัวแก่นที่เป็นแตกแขนงอะเยอะมากขึ้นเท่าไหร่ ค่าสัมประสิทธิ์ยิ่งเพิ่มขึ้นต่อดาวมากขึ้นเท่านั้นนะคลิปนี้ตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคุณรักแค่ฝันก็ให้เป็นวันที่สนุกของทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus เติมถึงเติมไม่เติมในไม่มี refund เติมแล้วอย่าลืมกรอกโค้ด ดับเบิลยู เค ศูนย์ สอง ประจำช่อง WineNight Gamer สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ